ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอาล่ะ หลังจากที่ทุกคนได้รอคอยกันมานานพอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ ครัวอัพเวล by กุ๊กซีซั่นสองกลับมาแล้วค่ะ
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 
ส้มมารีค่ะจะมารับหน้าที่แทนพี่ว่านนะคะ จะพาทุกคนนะคะไป up skill การทำอาหารแล้วก็ up ทุกจานให้มันอร่อยขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็นอกเหนือที่เราจะมาแบบว่าเฮ้ยทำให้เมนูธรรมดาธรรมดานะคะ กลายเป็นเมนูที่แบบมีความว้าวมากขึ้น อร่อยมากขึ้นแล้วก็น่ากินมากยิ่งขึ้นนะคะ ส้มยังจะมาชวนทุกคนนะคะมา up level แบบชีวิตของเราให้มันครบรสทุกๆสีสันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุขเศร้าเหงาหรือว่ารักนั่นเองนะคะ และในวันนี้นะคะเราจะมาลองทำอาหารนะคะ เพื่อเฉลิมฉลองการเปิดตัวซีซั่นสองของเราโดยจะใช้เจ้านี่เลยนะคะ เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของอาหารของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับเมนูนะคะที่เราจะมาทำเพื่อฉลองการเปิดตัวซีซั่นสองนะคะ ก็คือเมนูพล่ากุ้งถาดอร่อยฟาดสาดส้มไปค่ะซิส เป็นไง แค่ชื่อก็กินขาด จะต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือจะมีกุ้งก้ามกรามนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยก็คือจะสามารถแบบใช้กุ้งอะไรก็ได้ตามใจชอบ ถัดมาค่ะเราก็จะมีใบมะกรูดนะคะ มีตะไคร้นะคะ มะนาวหอมแดง พริกนะคะ แล้วก็มีใบสะระแหน่นะคะ รวมถึงเราจะมีน้ำส้มวาเลนเซีย น้ำมะนาว เกลือนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาแล้วก็พริกเผาค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ขาดไม่ได้เลยในวันนี้ก็คือ น้ำมันถั่วเหลืองกุ๊กนั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็คือเราจะต้องมาจัดการน้องกุ้งของเรากันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยเราก็จะทำการนะคะ ตัด แขนขาตัดออกไปเลย แล้วก็ข้างบน ทึม แล้วก็จะทำการแกะกุ้งค่ะ เปลืองผ้า เดี๋ยวเราจะมาทอดกุ้งกันนะคะ ซึ่งเมนูนี้ค่ะบอกเลยว่าส้มมีตัวช่วยดีๆนะคะ อย่างน้ำมันถั่วเหลืองกุ๊กนั่นเองนะคะ ที่เขาเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยคือเขามีโอเมก้าสามนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองนะคะ แล้วก็การจดจำอีกด้วย ประโยชน์เยอะขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีติดบ้านกันเอาไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญกุ๊กนะคะ สามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีขายนะคะที่ร้านค้าทั่วไปแล้วก็รวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตทุกที่เลยค่ะ ไปจ้า เราจะใช้น้ำมันที่ ท่วมๆน้องไปเลยนะคะอ่ะคือหลายคนอาจจะแบบว่านี่พี่ทำให้กี่คนคะทำไมดูเยอะจังเลยนะคะก็ปกติจะทำแบบว่าสำหรับสองที่เนาะกินกันแบบเด็ดๆหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงแต่ว่าวันนี้ธีมของเราเป็นปาร์ตี้ไงพอเป็นปาร์ตี้เราก็จะทำแบบสี่คนอ่ะโอเคเปิดเตานะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตั้งไฟกลางนะจ๊ะหลังจากที่เราตั้งไฟรอน้ำมันร้อนนะคะเราก็จะมาคลุกกุ้งลงไปปะแป้งแต่ว่าก่อนปะแป้งใดๆนะคะก็คืออย่าลืมผสมเกลือเข้าไปด้วยแบบประมาณหนึ่งนะคะเป็นการเพิ่มรสชาตินะคะปะแป้งเลยจ้าสาวน้องก็เหมือนอาบน้ำเหมือนกันเนาะแบบเปลืองผ้าอาบน้ำปะแป้ง
เมนูจานไหนที่เธอถูกใจ และชอบ
น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ลองมาทำไม่ยากเลยให้เธอได้อัพ
ใครเลาะเพาะพิงมากแต่น้องอย่าโกรธพี่ขนาดนี้น้องอย่าเดือดขนาดนี้อุ้ยหอมมากเลย ทันทีทันใด แค่นี้ก็ดีใจมากแล้วอ่าเมื่อเราได้ประมาณนี้นะคะเป็นสีที่เราต้องการมาแล้วลูกจ๋า น้องกุ้งผ้าที่หนูอยากได้นะคะได้แล้วนะน่ากินจังเลยอะเสร็จแล้วเรียบร้อยอยากจะบอกว่าครัวอัพเวล by กุ๊กของเราวันนี้คือตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นกุ้งทอดที่หอมมากอยากจะกินเลยปาร์ตี้เราต้องมีเกม เกมหมุนขวดนั่นเองค่ะทุกคนทาดาดามมาหมุนขวดทาดาม one two three สามค่ะให้เอาส้มหนึ่งลูกเข้าปากเราต้องลองนะคะเฮ้ยมีฝีมือว่ะพี่ว่าหนูทำไม่ได้เหรอนี่อยากลองไง <laughs> ใหญ่มากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้จริงเป็นคนที่ชอบ challenge ตัวเองดิฉันจะเอาเข้าปากแล้วพูดคำว่าครัวอัพเวล by กุ๊กดีกว่านี่ชิ้นที่หนึ่งครัวอัพเวล by กุ๊กเฮ้ย
เมนูจานไหนที่เธอถูกใจและชอบทานได้อยู่เมนูจานไหนที่เธอถูกใจและชอบทานเฮ้ยได้อยู่
ครัวอัพเวล by กุ๊กไม่ได้แล้วจริงต้มแกงพาทุกคนได้ทำที่บ้านทำได้กี่ชิ้นบอกมาเอาละค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะของการทำเมนูพล่ากุ้งถาดอร่อยฟาดสาดส้มไปค่ะซิสของเรานะคะก็คือเราจะมาจัดเตรียมในส่วนของผักนะคะก็คือการหั่นซอยทุกอย่างที่เรามีนะคะ เอาละค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ เราจะมา up level ด้วยการใช้เปลือกส้มค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้พล่ากุ้งของเรานะคะ มีกลิ่นมีอโรมาที่มันแบบหอมมีมิติมากกว่าเดิม เราจะใส่ทุกอย่างในอัตราส่วนที่เท่ากันไปก่อน แล้วเราก็จะลองชิมดูแล้วรู้สึกว่าขาดรสไหน แล้วก็ค่อยเติมตามใจชอบ เพราะว่าเรื่องของรสชาติยำอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบส่วนบุคคลนิดนึง เมื่อน้ำตาลปี๊บของเราละลายหมดแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เราก็จะมาที่น้ำพริกเผานะคะ ก็จะมีทั้งคนที่กินเผ็ดได้มากกับเผ็ดได้น้อย เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆใส่มันลงไป
ให้เธอได้ up up level สักหน่อย ชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อย ให้
ตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำยำกัน ว่ารสชาติเป็นเยี่ยงไร
กันอีกครั้งเข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกันให้
เฮ้ย นี่สินะที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวักเฮ้ยมันดีมากแบบไม่ต้องไม่ต้องปรับอะไรแล้วอะเฮ้ยเป็นคนที่กะเก่งเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ชมตัวเองทั้งเทป challenge ต่อไปของเรา เบิกวงล้อปริศนา ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว let's go ไป สองนะคะตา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 ให้ทำอาหารจาก Secret Ingredient นี่คือจริงๆทำอาหารเสร็จแล้วนะ ไม่น่าไว้ใจเลยจริงๆนะคะ อ๋อมีน้ำหนักด้วยแม่ อะไรเนี่ย อย่าบอกนะ ประเด็นคือเนี่ยทำเสร็จละ พร้อมราดแล้วนะ อยู่ดีมีอันนี้มาขอเบิกถุงมือนะคะ เฮ้ย จริงเหรอ สิ่งที่ได้มาก็คือ ทุเรียนนะคะ มันเข้ากันยังไงแป๊บนึงนะ เฮ้ย น้องมีความแบบ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ ห่ามห่าม น้องมีความห่ามอยู่นะ เมนูหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าไปได้ทุเรียนทอด โรยหน้าแบบครันชี่
ให้เธอได้ up up level สักหน่อย ชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อย ให้เธอ
ในการทอดทุเรียนในครั้งนี้นะคะ ส้มเลือกใช้น้ำมันคาโนล่ากุ๊กนั่นเองนะคะ เพราะว่าน้ำมันตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะคะสำหรับการทอดแบบ deep fry ค่ะ แถมยังมีโอเมก้า สามหกเก้า นะคะ ซึ่งเป็นกรดไขมันที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็อยู่ในสัดส่วนที่สมดุลด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ รอน้ำมันร้อน น้ำมันคาโนล่ากุ๊กของเราตอนนี้คือร้อนได้ที่แล้ว เพราะอะไรรู้ได้อย่างไรหนึ่งคือมีฟองแล้วกับสองคือ นี่โอ้โห เร็วมากเพราะฉะนั้นทำเวลากันดีกว่าค่ะทุกคนคลี่ๆน้องไม่ให้ติดกันนิดนึงนะคะหุยสะใจมากรอบนี้หุยหอมอีกแล้วอ่ะหอมมากเลยอ่ะคนพบความสุขในชีวิตแล้วคือการทอดทุเรียนนี่แหละน้ำมันกุ๊กนี่เขาทอดอะไรก็หอมนะคะ อ้วนทั้งทีอ่ะเราก็จะต้องแบบกินให้อร่อย แถมน้ำมันคาโนล่าของกุ๊กก็คือมีกรดโอเมก้าแบบสามหกเก้าก็คือมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย ดิฉันคิดว่าน้องเขาได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟ เกรียมไม่ได้แปลว่าไหม้ เกรียมแปลว่าอร่อย อ่ะ เริ่มไหม้ละตอนเนี้ย <laughs> ทดสอบความกรอบ <gasps> เราจะโรยเกลือเล็กน้อย หั่นส้มเพื่อการจัดจานที่สวยงาม อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าน้องให้เข้ากันในน้ำยำที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆคลุกนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถใส่พวกแบบว่าผักสมุนไพรต่างๆของเราเพิ่มได้นะคะ เป็นการเพิ่มสีสันเข้าไปได้ แล้วก็คลุกเบาๆ เดี๋ยวน้องตื่น เท ลงถาดของเรานะคะน่าอีสมากค่ะแม่ อ่าตกแต่งด้วยแบบผลส้มอะไรอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ หลายคนก็แบบ อืม พี่คะยังไม่สะใจหนูเลย ทำยังไงดีอะคะ อ่ะ ไปค่ะ สาดส้มลงไปเลยสิคะวู้ up level ขึ้นไปอีก พล่ากุ้งที่ไหนใส่ทุเรียนทอด พล่ากุ้งที่นี่เนี่ยแหละค่ะ ไปค่ะ หุยอยู่ดีๆก็น่ากินขึ้นมาทันที และแล้วนะคะ เมนูอาหารของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ กับเมนูพล่ากุ้งถาดอร่อยฟาดสาดส้มไปค่ะซิสบอกเลยว่านี่ยังไม่ได้กินยังรู้สึกภูมิใจในตัวเองขนาดนี้ เพราะว่าออกมาสวยงามมาก ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ จิ้มมาสักหนึ่งตัว ฮาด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 า
รองว่าทำไม่ยากเลยให้เธอได้ up up level สักหน่อยชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อยให้เธอกับฉัน
ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยบนโลกใบนี้มันมีของที่อร่อยขนาดนี้อยู่หรอ ไม่รู้จะบรรยายไงแต่ว่าคำแรกที่กัดเข้าไปอะสิ่งแรกที่ได้เลยนะ ความสดชื่น จากสมุนไพรแล้วแบบความกลิ่นเปลือกส้มที่อยู่ข้างในอะผสมผสานกันแล้วมันดีมากๆ แล้วก็ความทุเรียนทอดก็คือได้อีกหนึ่ง texture ที่อยู่ในปาก ขนาดเราทำคนเดียวอะยังอร่อยขนาดนี้ เพราะฉะนั้นใน อี พี ถัดๆไปทุกคนต้องห้ามพลาดนะคะ กับครัวอัพเวล by กุ๊กเพราะอะไร เพราะว่าเราจะมีคนมาช่วยทำอาหารนะคะ มาช่วย up skill มาช่วย up level กันนะคะ นอกจากความอร่อยที่ทุกคนจะได้แล้วเนี่ย ก็คือยังจะมีทั้งความสนุก มีทั้งความฮา มีทั้งความป่วน จะมีใครบ้างนะคะ ก็จะต้องรอติดตามนะคะ ที่ครัวอัพเวล by กุ๊กนั่นเองนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากนะคะ อย่าลืมกด Like กด Share Subscribe ด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ ไอ จี นะคะ Cook Healthy Family นะคะ ยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
ครั้งเข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกันให้เราได้ลับฝีมือทุกวันชวน level up ขึ้นไปด้วย กัน เข้าครัวอัพเวลเลย